ล็อกแล้วกำจัด
ไลออนล็อก
เปียบุก
ล็อกแล้วกำจัด
ไลออนล็อก
ด้วงมัน
ล็อกไลออนล็อก
แมลงหวี่ขาว
ล็อกไลออนล็อก
บัว
ล็อกไลออนล็อก
หมดปัญหาบัวแมลงหวี่ขาวด้วงมัดผักแมลงสิงเพลี้ยกระโดดและเพลี้ยทุกตระกูล
ไลออนล็อกสารกำจัดแมลงชนิดดูดซึมกินตายถูกตัวตายกำจัดแมลงปากดูดโดยเฉพาะ
ไลออนล็อกสูตรเข้มข้นใช้น้อยออกฤทธิ์นานยาเย็นใช้ฉีดผ่าดอกได้ดูดซึมได้ทางรากและใบปลอดภัยต่อพืช
ไลออนล็อกจากฟาร์มอโกร
ลุงลุงตื่นลุงตื่น
ข้าไม่ใช่ลุงตื่นเว้ยข้าลุงป้อม
จ้าลุงป้อมถามหน่อยเถอะลุงใช้อะไรฉีดไล่มันสำปะหลังถึงหญ้าไม่มีได้หัวมันงามทุกปี
ใช้นี่นางแป๋วสตาร์เคนปักท่อนมันปุ๊บฉีดสตาร์เคนปั๊บปักท่อนมันปั๊บฉีดสตาร์เคนปุ๊บคุมหญ้าได้ทุกชนิดใช้กับดินแห้งได้เลย
อ๋อปักท่อนมันปุ๊บฉีดสตาร์เคนปั๊บปักท่อนมันปั๊บฉีดสตาร์เคนปุ๊บ
ถูกแล้วถูกแล้วสตาร์เคนคุมหญ้าได้เกลี้ยงจริงๆคุมหญ้าเยี่ยมใช้สตาร์เคนจากฟาร์มอโกรเพิ่มเติมโทรศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า
Big เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง ประเภทกิจการบริการธุรกิจ ฟังพร้อมกัน สามสิบ สถานีวิทยุทั่วไทย
ภาคกลาง สระบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กำแพงเพชร เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า สุพรรณบุรี แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า สิงห์บุรี เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เพชรบูรณ์ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า
ภาคตะวันออก
จันทบุรี เก้าสิบสองจุดห้า ชลบุรีพัทยา เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ปราจีนบุรี หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า
ภาคใต้
เพชรบุรี หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ชุมพร หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า ระนอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า สุราษฎร์ธานี เก้าสิบหกจุดห้า สงขลา หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ติดต่อเราที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์
Big เอฟ เอ็ม
กับดีเจเสกธนะณัฐพล
เอาละครับคุณผู้ฟังครับกลับมาหลังเบรกตรงนี้นะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้วันนี้ว่าวันนี้จะได้พูดคุยกับพี่นภพรชำนินะครับปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตไปแล้วปีนี้พี่นภกลับมาพร้อมกับเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตดีๆด้วยในช่วงปลายปีพี่นภอยู่กับเราแล้วต้อนรับกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสกครับสวัสดีครับทุกท่านครับทาง Big เอฟ เอ็ม
อืมวันนี้
โอ้โหคลื่นทั่วประเทศของแท้
<laughs> <laughs> มาเป็นอีกหนึ่งปีที่เราได้จะเจอพี่ชายที่อบอุ่นของผมคนนี้กับพี่นภพรชำนิปีนี้มาพร้อมกับคอนเสิร์ตกับ ยี่สิบสอง ศิลปินโดยประมาณ
ใช่ครับ ก็เป็นช่วงปลายปีนะครับ ที่พวกเราจะเจอกันแทบทุกปีที่สนามสนามกอล์ฟ Treasure Hill จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้มาในธีมชื่อว่า In the Mood for the Bakerian ก็คือชาว Bakery Music ในยุคในยุคเริ่มต้นนะครับ นั่นคือทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลัง รวมทั้งแฟนเพลงด้วย
อืม
ศิลปินก็เฉพาะคนที่ว่างนะครับ ก็จะมางานนี้กันหมดเลยครับ แล้วก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าศิลปินครับ
<laughs> เยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับ
ครับ
ปีนี้ต่อเนื่องมากี่ปีแล้วอะพี่นพสามปีสี่ปีแล้วไหม
ใช่ครับ ปีแรกเนี่ยเป็นธีมของ Back to the ไนน์ตี้ส์ ครับ แล้วก็ปีที่แล้วเป็นเอ่อ
อืม
Christmas Fun Fest ของ Boy นก
อืม
Family นะครับอันนั้นคือพี่บอยกับผมเป็นเป็นตัวตัวหลักของการจัดงาน แต่ครั้งเนี้ยพี่บอยขอพักหนึ่งปีนะครับสองปีแล้วนะเพราะว่าปีนี้กับปีหน้าเนี่ย
ครับ
พี่บอยทำชุดบอยป๊อตแล้วก็ปีหน้าจะมี B-Day B-Day Concert ปลายปีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น in the เป็นคิวของ In the Mood Festival แทนครับ Music Fest แทน
อืม ก็ยังเป็นพี่นพเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนี้และดูแลน้องๆอะเนาะ
ครับผม ถือว่าเป็นเป็นศิลปินที่โทรไปชวนเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆมานะครับเพราะว่าอยากจะให้ปีนี้เป็นเหมือนการ reunion กันนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวฉลองกันปลายปีหน้า ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ
อืม
สามสิบ ปี Bakery Music นะครับ ก็อยากให้เชิญเพื่อนๆ พี่น้องเพื่อนฝูงได้มาเจอหน้ากัน แล้วก็ได้วางแผนกันด้วยว่า ปีหน้าเนี่ยจะทำอะไรกันดี เพื่อที่จะไปจบตอนสิ้นปีหน้าครับ
อือหือโอ้โหสามสิบปีเบเกอรี่ ตอนเริ่มต้นที่ผมเจ็ดขวบเนี่ย
ใช่ ใช่ สามสิบ ปีแล้วเนอะ
แป๊บเดียวสามสิบปีแล้วอะ
โอ้โหตอนแรกพี่นึกว่าคนจะลืมไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่า เออ ไปไปไปมามาเสกตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนเนี้ย กระแส Bakery Music กลับมาจริงๆครับ กลับมาจริง
โอ้โห มามากๆนะครับ ใครที่คิดถึงเพลงในยุคแบบว่า
ๆครับ
แปดสิบ เก้าสิบแม่เนี่ย ผมบอกเลยว่ายิงยาวมาแล้วคอนเสิร์ตนี้นี่ คือถ้าให้พูดชื่อศิลปิน ยี่สิบ ท่านนี่คือเยอะมาก แล้วเป็นทุกท่านที่แบบ ใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว แต่เอาเป็นว่าเป็นเบเกอรี่อ่ะ ใครที่เป็นแฟนกับเบเกอรี่มิวสิกอ่ะ ในวัยที่คุณเติบโตมาตั้งแต่มัธยมจนถึงวันนี้
ใช่ครับ
ผมใช้คำว่าแฟนๆของพี่ๆเนี่ย ต้องมีสักแบบแตะสี่สิบอ่ะ
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยสามสิบห้าถึงห้าสิบนะครับสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเนี่ยเป็นแฟนเพลงหลักของพวกเรานะครับ
เออ
ซึ่ง
อืม
ก็จะเป็นแฟนเพลงของ มิสเตอร์ซี สมเกียรติ โจอี้บอยนะครับ Crescendo Soul After Six พี โอ พี ออนอารี
โอ้โห
โยคีเพลย์บอย โอ้โห อะไรเงี้ยครับเต็มไปหมดเลย
ไทอัมคิงดอมก็มา
นะฮะ
ครเซนโดมาแบบครเซนโดโฟร์เดย์
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ตู่ภพธร พี่ใหญ่โมโนโทน ปีนี้มีส้มมารีมาด้วย
ใช่ครับ อันนี้คือ Friend and Family ก็จะมีน้องๆ Proxy น้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท น้องๆส้มมารีมาช่วย
อืม
มาช่วยแจมเลยครับ มาสร้างสีสันครับ
โอ้โห
ของเด็กรุ่นใหม่ครับผม
น่ารักมาก ก็ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วมันเป็นสองเวทีป่ะ สองเวทีที่เป็นแบบ
อ่าปีที่แล้วงานใหญ่มาก ปีนี้จะเหลือแค่เวทีเดียวครับ
อืม
แล้วก็เล่นกันแบบสบายๆครับ เสกคือนั่งเล่นนอนเล่น ปีนี้พื้นที่จะกว้างขวางกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าคน คนจะไม่เยอะเท่าครับ
อือหือ
มันก็เลยกระจายกระจายกัน แล้วเรา เรา เราจัดเวทีหันอีกด้านหนึ่งครับ ปีนี้
อ่า
ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งจะไม่เหมือนกับบอยนกแฟมิลี่
สลับมุมมอง อืมอืม
ครับ
พื้นที่กว่าเขาบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่
ใช่ใช่ครับ ปี ปีตกลงเสกเคยได้ไปยังปีที่แล้ว ปีไปมาแล้วใช่ไหม
ยังคือยังไม่ได้ไป แต่ว่าไปดูภาพบรรยากาศมาครับพี่นพ เพราะว่ามันตรงกับวันที่ผมติดงานพอดี
อ๋อครับผม
แล้วผมไม่สามารถไปทัน วิ่งกลับมา
โอ้โหปีนี้ ปีนี้ไปได้ไหมอ่ะ
ปีนี้ตารางยังไม่ออก แต่ถ้าเกิดตารางไม่โดนเนี่ยผมไปแน่พี่นพ ผมยืนยันกับพี่นพตลอดทุกครั้งที่ได้คุยกับพี่นพว่า ผมต้องไปเจอพี่นพตัวเป็นให้ได้
ครับ
ไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่ง
อยากให้มาครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่แบบ เราจะได้เห็นด้วยว่าเออมันยังมีมนต์เสน่ห์ มีความขลังอยู่ในเวลาคนร้องเพลง สมมตินะฮะก้อนหินละเมอด้วยกันอย่างเงี้ย
อือหือ
คนร้องเพลงที่แห่งนี้ด้วยกันอย่างเงี้ย โอ้โหมันมี
โอ้
มันมีเวทมนต์สะกดคนฟังคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยกัน
เป็นเป็นผมใช้คำว่าเพลงพี่ๆเป็นอมตะจริงๆ
เพลงของพวกเรามันมี มีความทรงจำใช่ครับ
อืม เพราะว่าผมเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่แบบว่าถามศิลปินอย่างพี่ตู่เอง หรือว่าน้องๆบินคีเองว่า ถ้าให้เลือกแบบอยากฟังเพลงไหนของพี่ๆกัน ทุกๆเพลงที่ทุกคนคิดถึงอ่ะ พอกิ้งมาคือแบบคุกเข้ามาเลย ทุกคนร้องตามได้อ่ะ
ใช่ฮะ อันนี้เป็นมนต์เสน่ห์อันนึงเลยนะที่พวกเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันหลังจากที่มันผ่านไป สามสิบ ปีแล้วว่าเพลงในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันมีความทรงจำของเราแทรกอยู่แบบชัดเจนเลยนะครับ
ใช่
คือโดยเฉพาะเพลงแฟนเพลงเบเกอรี่เนี่ยมันเป็นเหมือนซาวด์แทร็กที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในความทรงจำของผู้คนจริงๆ มันจะไม่ค่อยมีไอ้ความอะไรอ่ะ
อืม
ไม่มีความเชยอ่ะนะฮะ เวลาเราฟังมันยังอยู่ทันสมัยเหมือนเดิม
อ่าฮะ มีเสน่ห์
นะครับมี มีความ เอ่อ กลมกล่อม ใช่ครับ
ครับ แล้วผมสารรูปตรงนี้เลยนะครับว่าเพลงพี่ๆที่บอกว่าคลาสสิกที่พี่นพบอก สามสิบ ปียังเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันคลาสสิกขนาดนี้ ในฐานะเป็นเด็กมาเคยใช้เพลงพี่ๆจีบหญิงด้วย เอากันตรงนี้เลยสารรูปตรงนี้เลย
<laughs> ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีครับ
มันเป็นเพลงที่อมตะมากแล้วเพลงที่พี่ๆร้องมาคือใช้อยู่
ถึงวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ถึงวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
เฮ้ยใช่
เพราะว่าเพลงของ Bakery Music เนี่ยมีความจริงใจมากๆเลยในการที่จะบอกความ ความในใจเราออกไปว่า
อืม
ฉัน ฉันรู้สึกยังไงกับ กับเธออะไรเงี้ยครับ
อืม
มันจะไม่ ไม่เคลือบแฝงอะไรทั้งสิ้น
ถ้าใครอยากจะร้องเพลงตามพี่ๆ
มีแต่ความจริงใจ
ผมว่างานนี้มันจะเป็นแบบ คือถ้าใครเคยไปแบบคอนเสิร์ต festival อะไรใดๆที่มันเป็นลาน
ครับ
บางครั้งมันจะยาก ผมพูดตรงงานของพี่นพอ่ะ จัดมาเนี่ยปีเนี้ย ผมว่ายาสวยสุด
ใช่ใช่ครับอารมณ์อ่าโอ้ยบรรยากาศดีมากแล้วก็สนามกอล์ฟดีมากนะครับห้องน้ำติดแอร์อะไรเงี้ยมันไปสบายครับเพียงแต่ว่าเราเหมือนเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ที่เราเคยดูคอนเสิร์ตเป็นประจำเนี่ยไปรวมกันอยู่ในที่ที่หนึ่งที่เราจะเจอกันแค่ปีละครั้งเท่านั้นแล้วก็เป็นเป็นความทรงจำที่ทุกคนจะมีอยู่ตรงนั้นตรงนี้ระหว่างเดินไปซื้ออันขนมกินเพลงนี้ดังขึ้นแต่มันจะมีจออยู่รอบๆเลยนะครับคุณจะไม่รู้สึกพลาดเลย
อืม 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 โอ้
ถึงจะเดินไปตรงไหนเนี่ยคุณก็จะมองเห็นพวกเราที่อยู่บนเวทีแน่นอนครับอย่างสวยงาม
เฮ้ย สุดยอด สุดยอด เอาจริงๆเพราะเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณเคยไปงานจะรู้ว่าซ้ายขวาให้มันเป็นร้านอาหารแล้วมันไกลเวทีเนี่ย บางทีเราหันหลังอยู่เราไม่เห็น หรือว่าภาพบรรยากาศที่มันต้องใกล้ๆ
ใช่ครับ
หรือเรานั่งอยู่ข้างหลังมันค่อนข้างไกลเพราะคนแบบหลายพันคนเวลาอยู่ในงานกันอะ
ครับ
แต่นี่คือสิ่งที่ทีมงานได้ใส่เข้าไป
ใช่ครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมยังเห็นเลยคนบางคนบางคนเนี่ยนั่งหันหลังให้เวทีเลยหันหน้าให้จอนะครับคือหันไปทางจอเลยเพราะว่าเวทีมันอาจจะไกลเขานอนดูหน้าจอเนี่ยแล้วก็เสียงดนตรีมันมาถึงแล้วเขาก็เต้นกันอยู่หน้าหน้าจอเนี่ยครับมีทั้งหมดหกหกจอนะครับปีที่แล้ว
อาๆๆ ครับ <chuckles>
เยอะมากครับเยอะมากครับ
เยอะเยอะ เยอะมากแล้วอย่างที่เสกบอกว่าหญ้าสวยเนี่ยคือมันมีผลเรื่องของแบบอ่ะยิ่งแฟนๆสามสิบห้าถึงสี่สิบห้า
ใหญ่มาก
ห้าสิบแถวเนี้ยคือมันจะมีเรื่องของฝุ่นเนาะเรื่องฝุ่นที่แบบสถานที่จัดงานแต่อันเนี้ยโอเคดีมากเลยอ่ะแบบคือคุณสามารถกลิ้งบนหญ้าสนามกอล์ฟคุณได้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่เลยครับไปนี่สบายเลยครับมันมันมันบรรยากาศดีจริงๆนะแล้วก็สวยงามถ่ายรูปสวยแน่นอนครับ
อืมแล้ว
ถ้ายังใครไม่เคยไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้บัตรเนี่ย วี ไอ พี นี่หมดไปแล้วจะเหลือแต่เฉพาะบัตรทั่วไปนะครับแต่ก็ไปได้ครับเราผมน่าจะเหลือไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราปีนี้เราจะจำกัดจำนวนคนไม่ให้ไม่ให้เยอะเกินไปด้วย
ครับ เหรอครับจำกัดพี่นพบอกพอจะบอกได้ไหมครับว่าประมาณจำกัดไว้มาเท่าไหร่อะครับ
ผมคิดว่าประมาณห้าหกพันนะฮะปีนี้ครับปกติปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นคนเยอะ
อืม เยอะมาก
เยอะจนแบบล้นแบบล้นไหลไปถึงโอ้โหมันไกลมากอ่ะ
อืม
บางทีผมก็รู้สึกเกรงใจผู้ชมที่อยู่ไกลเวทีเกินไปด้วยครับก็ต้องเดินลงไป
อืมอืม
service บ้างเดินไปจับมือไป shake hand แต่ปีนี้บอกบอกทางทีมแพนบีแล้วว่าเออเราจัดให้มันเป็นลักษณะเป็นแบบล้อมๆเข้ามาดีกว่าอย่าให้แบบคนสุดท้ายเนี่ยอยู่ไกลเกินไป
อืม อ่า
นะครับให้แบบ ล้อมล้อมวงกันเข้ามา มันก็เลยได้มุมมองใหม่
ครับ
ปีนี้
เพราะผมจำได้ว่าพี่นพบอกไว้ว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะพี่ๆทุกคนตั้งใจที่จะแบบลงไปหาแฟนๆไปใกล้ชิดแฟนๆแต่ด้วยความที่คนมันเยอะมากอะเนอะจะให้เดินทะลุ
ครับ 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 ใช่ใช่
<laughs> มันไกลจริง
เดินหมูประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนู่นนะฮะ
ใช่
ไกลมากครับมันแทบจะมองไม่เห็นกันแล้วอ่ะเพราะว่ามันปีที่แล้วมันจะเป็นทรงยาวๆหน่อยแบบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อยปีนี้จะเป็น amphitheater ครับเป็น
อ่าอบอบกว้างๆอืมอืมอืมผมว่าน่าจะอบอุ่นแล้วก็ช่วงบรรยากาศปลายปีนะครับวันที่สิบสี่เนาะ
กว้างๆ มุมมองจะดีกว่า ครับ ครับ วันเสาร์หน้านี่แล้วอีกเจ็ดอีกแปดวันนี่เองครับก็ได้เจอกันแล้วครับ
อ่าอีกนิดเดียวเอง อืม ที่ Treasure Hill Golf Club ชลบุรีผมว่าน่าจะอากาศพอจะเย็นๆหน่อย
ตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ
อืม
ตอนช่วง ช่วงประมาณ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ยังออกรอบกันอยู่ทุกวันนะฮะแต่ก็จะ
อ่า
ก็จะปิดสนามกอล์ฟเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์ให้เรา set up ครับ
อ่า ก็ได้ feel แบบว่าเปิดแอร์อยู่ตลอดเลยเนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ใช่ใช่ครับ อากาศดีมาก
อืม แต่ว่าในปีนี้ความอบอุ่นในเทศกาลดนตรีนี้ที่พี่นพเองก็มาบอกต่อเราวันนี้ มันยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความพิเศษของปีนี้ด้วย เป็นการปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วย
ในรอบ สิบเอ็ด ปีนะฮะแต่เป็นคอนเสิร์ต
สิบเอ็ดปีเหรอ
เป็น เป็นซิงเกิลใหม่ที่ฉลอง
อ่ะครบรอบ
เอ่อ พวกเราครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
อืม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 
นะครับ อัลบั้มนี้เราตั้งใจทำโปรเจกต์ พี โอ พี ยี่สิบห้า ปีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เราเพิ่งได้ ได้คลอดออกมาให้ฟังกันในปีนี้ เพราะว่าเพิ่งจบเรื่องโต้งไปอะไรเงี้ย โต้งเราก็อำลาอะไรโต้งไปหนึ่งปี
อ่า
เหมือนกับให้ทุกอย่างมันลงตัว จากนั้นเราก็ค่อยๆทำเพลงกันขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เสร็จประมาณ สามสี่ เพลงนะครับ ได้ sound ใหม่
อืม
ที่เราจะไม่ recruit ใครมาแทนโต้ง แต่จะกลายเป็นพี
อือหือ
โอ พี สี่ คนเหมือนอย่างที่ทาง Big เอฟ เอ็ม ได้ลงภาพนะครับ ก็คือพี่สมเกียรติ ผม
อืม
เจอรี่ แล้วก็ก้อ สี่คนนี้เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นเจ้าของวงต่างๆเต็มไปหมด อย่างเช่น เจอรี่ก็เป็นเจ้าของวง Today's Go Kids ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นของวง Groove Rider พี่สมเกียรติก็
อืม
มิสเตอร์ซี กับโดโจทั้งค่าย ผมก็เป็นบอยนบนบอะไรอย่างเงี้ย พอสี่คนมารวมกันแล้วเนี่ย เราก็ตั้งใจจะสรรสร้างเพลงป๊อปที่มันมีคุณภาพ ก็เลยส่งเพลงนี้ครับ มีความรักอยู่ที่นี่มาให้ลองฟังว่านี่คือ sound ใหม่
อืม
ดนตรีที่พวกเราอยากนำเสนอให้ฟังว่า พี โอ พี จากนี้ไปจะเป็นแนวนี้ครับ จะเป็นแนว happy แนวครับ ส่ง positive energy ให้กับคนฟังที่จะไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอคอยเป็น สิบ ปีต่อไปแล้ว
ครับ
พวกเราจะทำงานต่อไปเรื่อยๆ ทำงานด้วยกันแบบนี้ครับผม
อืม ปีที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการส่งพี่โต้งนะครับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของสิ่งสุดท้ายตรงนั้นกันไป แต่พอมาปีนี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบใหม่ที่ออกมายังเห็นสายสัมพันธ์ของเพื่อนเนาะในเส้นทางดนตรีที่อยู่ด้วยกันอย่างยาวนาน
ครับ ครับผม
ชัดเจนชัดเจนนะครับในสี่คนนี้
ครับ <chuckles> ครับ
โอ้โหแต่แฟนๆก็บอกว่ามันมันจะได้เห็นปีหน้าเนี่ยได้ฟังแบบสักกี่เพลงอะครับพี่นพมีมีต่อเนื่องให้แฟนๆไหม
ใช่ครับ ทำทั้งอัลบั้มเลยครับ ทำเสร็จตอนนี้เสร็จไป สามสี่ เพลงแล้วนะครับ
อู้
อัลบั้มหน้าน่าจะมีประมาณ เจ็ด เพลงเป็นอย่างน้อย แล้วเราก็คิดว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ช่วงประมาณกลางปีหน้า
อืม
เพื่อให้มันอยู่ในธีมของฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Bakery Music ด้วยว่า พี โอ พี เราก็มีงานใหม่คลอดออกมานะครับ
อืม
ให้ทุกคนได้รู้จักกัน
สามสิบปี สามสิบปี
ได้ดู
อืมสามสิบปีเบเกอรี่
ครับผม
แล้วก็ยี่สิบห้าปีของ พี โอ พี
ใช่ครับผม
สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ
ฮะ
สุดยอดจริงๆ ผมใช้คำว่า
ใช่ครับ
สุดๆของวงการดนตรีไทยอ่ะสำหรับพี่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีความรักอยู่ที่นี่
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดเพลงนั้น
ใช่ครับ ก็เสกฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ผมผมรู้สึกเหมือนตอนผมเป็นเด็กอะ
โอ้ดีใจ มันก็ยังเป็นความอบอุ่น ความมวลสารที่เป็นความตั้งใจจริงของพวกเรา P O P นะว่าเราอยากให้พลังงานดีๆกับคนฟังนะ
อืม
ให้ได้มีกำลังใจไปใช้ชีวิต ที่ทุกวันนี้มันรู้สึกมันจะไม่ไม่รู้มันยากขึ้นหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันกระทบกระทั่งกันเยอะในสังคมบ้านเราเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม ครับ
ทุกคนมีตัวตนกันเยอะมากเกินไปละ
อืม
แต่เพลงของพวกเราเนี่ยจะพยายามหล่อหลอมให้ทุกคนมีความสุข มีความสันติภาพให้อยู่ในใจมากขึ้น
อืม ครับ
เวลาเราฟังเพลงแล้วเรารู้สึกเย็นสบายครับผม
อืม จริงนะ ไอ้คำที่นพบอกประโยคท้ายในคำว่าเย็นสบาย ผมรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปถามถึงความรู้สึกของตัวเองในยุคที่แบบฟังเพลงเบเกอรี่ในวัยที่เป็นเด็กเติบโตขึ้นมา ส่วนใหญ่มันจะรู้สึกแบบเย็นสบายจริงๆผมใช้คำนี้แหละ ว่ามันฟังง่าย
อืม
เข้าใจง่ายในภาษาของเบเกอรี่ ด้วยเมโลดี้ที่เมโลดี้ของพี่ๆทำออกมาแล้วมันเป็น
ครับ
มันจะไม่ได้รู้สึกว่าร้อนรุ่มหรือว่าเร้าอารมณ์ให้มันไปทาง
อือฮึ
โอเคมันอาจจะต่างชาวร็อกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แน่นอนเบเกอรี่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่เชื่อเหลือเกินว่าพอผ่านเวลาไปอ่ะ
ครับ
คุณไปตามร้านอาหารที่เขาเปิดเพลงเล่นดนตรีหรือว่างานต่างๆ ถูกหยิบเพลงที่มันเล่นจนจนน้องๆยุคนี้ร้องเพลงพี่ๆได้ โดยที่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพลงของใคร
ใช่ใช่ครับก็ดีใจที่ยังมีคนหยิบเพลงของเราไปเล่นอยู่แล้วเมื่อกี้เสกพูดดีว่าเพลงของเบเกอรี่เนี่ยถูกปรุงมาให้เป็นเหมือนกับอาหารทานง่ายทานเมื่อไหร่ก็ได้นะครับทานแล้วรู้สึกสบายท้องไม่ต้องไม่ต้องเหมือนไม่อาจจะไม่รสจัดเกินไปนะครับแต่ทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น
คือมันอมตะจริงๆ อืม ครับ
ทำให้เรารู้อารมณ์ของเราทำให้รู้ศักยภาพของตัวเองว่าเราสามารถไปต่อได้อีกแน่เราสามารถเก่งขึ้นกว่านี้ได้อีกเพลงของเบเกอรี่จะไปไปช่วยผลักดันตรงนั้นของคนฟังครับ
อืม ครับ แล้วแน่นอนว่าในซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมานะครับ มีความรักอยู่ที่นี่ มันเข้าใจง่ายเนอะพี่นพ มันก็คือชัดเจนตรงไปตรงมา
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนเห็นแน่ว่าจริงๆแล้วรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีความรักอยู่ตลอดไม่ว่าจะเสียงลมเสียงนกร้องหมาเดินมาดมขาเราหรือรถแมงวันมาตอมข้าวเราก็ได้มองแค่นี้ครับถ้าเรามองในมุมมองแบบ
อ่าฮะ
P O P เนี่ยมันมีความรักอยู่ตรงนี้จริงๆนะไม่งั้นคนไม่งั้นสิ่งต่างๆไม่ไม่มาเจอกันหรอกนะครับ
อืม ใน ในมุมนึงผมรู้สึกคิดถึงที่แห่งนี้เลยอ่ะ
แต่ถ้าเรามอง มองถ้าเรามองด้วย ด้วย negative feeling เนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยหาอะไรมาตบแมงวันดิหมาตัวนี้มันสกปรกหรือเปล่าแต่มันเปลี่ยนแค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียวเองครับว่าเราบางทีเราก็เป็นที่พึ่งพาของอีกคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
นะครับ
วัฏจักรเนาะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่านิยามมันของเพลงนี้มันผ่านเวลามายาวนานเหมือนกัน มีความรักอยู่ที่นี่ แวบหนึ่งผมรู้สึกถึงเพลงที่แห่งนี้ขึ้นมา
ใช่ที่แห่งนี้ถูกก็ถูกเขียนโดยคนเดียวกันหมดนะครับก็มีเจอรี่มีผมเป็นคนเขียนเนื้อทำนองอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีบอยตรัยภูมิรัตน์มาช่วยเขียนเนื้อร้องซึ่ง
เออ <chuckles> อืม
เขียนเนื้อร้องต่อจากเพลงได้ยินความรักบ้างไหมด้วยนะครับมันก็เลยมาตอบมาว่าได้ยินความรักบ้างไหมอ่ะมีความรักอยู่ตรงนี้นี่เองไม่ได้ไปไหน
อืม อบอุ่นหัวใจอบอุ่นหัวใจผมใช้คำว่าอบอุ่นหัวใจแล้วพี่นพบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวจะแฟนๆได้ฟังเต็มๆอัลบั้มเจ็ดเพลงนะครับแฟน
มันเป็น ใช่ โอ้โห อยากจะเปิดให้ฟังจะแย่อยู่แล้วบางเพลงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมก็นัดทำเพลงกับเจอรี่ครับ
ๆใช่ป่ะ โอ้
เดี๋ยววันนี้ก็ไปเจอรี่ไปบ้านเจอรี่กัน
อือหืออือหือ
ไปทำเพลงที่สี่ที่ห้าต่อว่า มีเพลงที่มัน เกี่ยวข้องกับ ความรู้สึก สมมุติว่าเราแต่งเพลงเศร้าเนี่ยเสกคือมันมันท้าทายเหมือนกันนะว่าเออถ้าเป็น
ครับ
P O P ยุคเนี้ยแต่งเพลงเศร้าเราจะเราจะเราจะร้องแนวไหนจะเราจะแต่งออกมาให้คนเศร้าหรือว่าเราจะแต่งให้ปลดล็อกความเศร้านั้น
อืม
ตอนนี้เราเราเลือกว่าอยากให้คนปลดล็อกความเศร้ามากกว่า
อือหือ
นะครับ แต่ต้องรอฟังครับเพลงพวกนี้มันมี
เนี่ย
มันมีชั้นเชิงอีกแบบหลายแบบเลยว่าเออเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราน่าจะเขียนเพลงในแนวนี้นะ
อ่าฮะ
ให้คนได้คลี่คลายให้คนได้หลุดออกมาจากปมได้หลุดออกมาจากสิ่งที่ตัวเอง บางทีมันมันเดินชนปัญหาเดินเจอสิ่งต่างๆที่ แก้ปัญหาไม่ได้แต่อาจฟังเพลงเราแล้วอาจจะคลี่คลายก็ได้
ครับ เนี่ยมีคุณผู้ฟังบอกว่าด้วยด้วยภาษาที่ใช้ตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายและมีคำหนึ่งที่ยุคนี้เขาใช้กันบ่อยคือคำว่าฮีลใจเหมือนที่พี่นพบอกมันมันให้กำลังใจแล้วมันฮีลใจคนฟังได้
นี่ครับ ครับ ดีใจครับที่ทุกคนสัมผัสได้ก็ลองฟังบ่อยๆครับผมผมเชื่อเลยครับว่าเพลงของพวกเราเนี่ยยังทรงยังคงใส่รสชาตินั้นอยู่เสมอ
อืมอืม
อยากให้กำลังใจคนฟัง
แต่พี่
รู้ว่าจริงๆแล้วโลกนี้มันขับเคลื่อนไปด้วยความตั้งใจความจริงใจของคนในสังคมนะ
ครับ
ถ้าเราสามารถปลุกความรู้สึกตรงนั้นในสังคมขึ้นมาได้เนี่ยให้คนในสังคมมีแรงกระตุ้น เดินไปข้างหน้าด้วย positive thinking เนี่ยผมก็เชื่อว่าเพลงเหล่านี้ก็จะเป็นเป็นแรงส่งต่อให้สังคมให้ แข็งแรงได้ขึ้นด้วยมากขึ้นได้ด้วยครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่นพปีหน้าถ้าเกิดว่าปล่อยมันจะปล่อยทีเดียวรวดเดียวเลยไหมครับหรือว่าทยอยครับ
ทยอยครับทยอยแล้วแต่ในช่วง คงได้ปล่อยได้สักสามซิงเกิลครับแล้วจากนั้นก็คงปล่อยอัลบั้มเต็มครับ
อ่า
ในช่วงกลางปีครับผม
ว้าวแล้วก็เดี๋ยวอาจจะอย่างแพลนที่พี่นพบอกอาจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของวงด้วยเนาะ
ใช่มีแน่นอนครับก็ไม่รับรองว่าไม่หายคิดถึงแน่นอนครั้งนี้ เชิญเสกมาดูด้วยนะเพราะว่าคอนเสิร์ต P พี โอ พี ครั้งเนี้ยคือ ไม่ได้มาดู P O P แล้วแต่เราจะมาเป็น P O P ด้วยกัน
สัญญาเลยพี่นพผมไม่รู้นะวันนั้นมันจะวันที่เท่าไหร่แต่ผมไปแน่พี่
นี่ฮะ ฮะ ใช่ครับทุกคนที่
ผมล็อกไว้ตรงนี้กับตัวเองเลยพี่นพชวนขนาดนี้
ที่อยู่ในฮอลล์เราเนี่ย คือ P O P ด้วยกันครับ
อืมอืม
แฟนเพลงทุกคนคือ P O P เหมือนกัน
ครับ
เรามาเป็น P O P ด้วยกันครับผม
โอเคอ้าวแน่นอนวันนี้มีทั้งเพลงใหม่ของวงด้วยนะครับแล้วก็งานที่พี่นพบอกเราให้พี่นพฝากซะหน่อยดีกว่าว่าทั้งตัวเพลงนะครับแล้วงานนี้ให้พี่นพเชิญชวนแฟนๆเองเลยเหลือบัตรไม่เยอะแล้วด้วยเหลือบัตรแล้วไม่เยอะแล้วด้วยนะครับว่ามันซื้อที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ สำหรับ P.O.P นะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะขึ้นคอนเสิร์ตสักครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับ งาน In the Mood for the Bakery and Music Festival ที่จะจัดขึ้นที่ Treasure Hill Golf Course เนี่ยวันที่ สิบสี่ วันเสาร์หน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าใครอยากมาเจอ P.O.P ก็ซื้อบัตรได้เลยครับ รับรองคุ้มแค่ P.O.P วงเดียวก็คุ้มนะครับ เพราะว่า P.O.P เนี่ยจะแสดงร่วมกับออนารี แล้วก็โยคีเพลย์บอย รวมถึง มิสเตอร์ซีนะครับ ก็จะเป็นโชว์พิเศษของพี่สมเกียรติด้วยที่เราเราเตรียมเพลงมา จากนั้นก็จะมีเพื่อนๆ Two Days Go Kids กับ ที เค มาอยู่ในโชว์เดียวกันเนี่ยครับ ตรงนี้โชว์ของเราประมาณ
อืม
สอง ชั่วโมงครับ แค่ part ของเราเนี่ย
<laughs>
สอง ชั่วโมงเต็ม
เต็มเต็ม
มาพบกับโชว์ P.O.P กับ Two Days Go Kids ที เค พี ออน อารี มิสเตอร์ ซี โยคีเพลย์บอย ได้นะครับ
อืม
และที่ Treasure Hill Golf Course ครับ วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ
ซื้อบัตร
สองชั่วโมงเต็มกับพวกเรา
ได้ที่ที่ไหนครับ
ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานะครับ หรือว่าทาง ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ก็ได้ครับ เข้าไปกดได้เลยครับผมเออไปหาด้วย
อืม ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ฝากไปหาไอ้เนี่ยนะ มีพวกโปรโมชั่นอยู่ตามที่ต่างๆ ไปลองหาดูครับ มี มีส่วนลดด้วยครับ
อ่า
จะช่วย save ค่าใช้จ่ายไปได้
ยอดเยี่ยมเลย
ครับผม
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ไปติดตามข่าวสารได้ที่
ครับ
In the Mood Music Festival
In the Mood Music Fest ใช่ครับผม
อืม
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณมากเลยครับเสกครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นพมากๆนะครับงานยุ่งมากนะฮะ
ครับ
อยู่ในรถกับเราเลยนะ เดี๋ยวนี้บ่ายสองอีกสิบนาทีนะ พี่นพมีประชุมต่อด้วย
ใช่ถึงแล้ว ถึงแล้วฮะถึง
นะครับ
Plan B นะครับ ผมมีประชุมกับ Plan B บ่ายสอง
อ่าเข้าเพชรบุรีอะครับรถติดมากเลยนะตอนนั้น
งานนี้แหละครับเรื่องงานนี้แหละครับ ใช่ ถึงตรงนี้แล้วครับ ถึงหน้าบริษัทแล้วครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับผม
เจอกันครับพี่นพวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ Big เอฟ เอ็ม
บ
สุดยอดครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่
ครับ
คุณผู้ฟังครับ น่ารักเสมอเลยครับสำหรับพี่ชายคนนี้ครับ พี่นพพรชำนินะฮะ แล้วเมื่อกี้ได้คุยเรื่องคอนเสิร์ต เรื่องเพลงใหม่เขาแล้วแต่ดูจากเวลาคุยสนุกมากแบบนี้คุณฟัง เอ่อ เบรกก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมาหลังเบรกผมเปิดเพลงนี้ให้ฟังเต็มๆกันครับ จาก P.O.P มีความรักอยู่ที่นี่ ที่ Big เอฟ เอ็ม Radio Social ด้วยนะฮะ
มีไบต์มีสะอาด
น้ำยาล้างจานกลิ่นเลมอนไบท์ขจัดคราบมัน หอมกลิ่นเลมอน ถูกหลักอนามัย
มีไบค์มีประหยัด
แค่เทผสมน้ำก็พร้อมใช้งาน น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดกึ่งสำเร็จรูปมีไบผสมน้ำง่ายๆ ได้มากกว่า เจ็ด เท่า
ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมน้ำได้จริง สองพัน มิลลิลิตร
ขนาด หนึ่ง กิโลกรัม ผสมน้ำใช้ได้จริง เจ็ดพัน มิลลิลิตร มีไบต์ใช้ง่าย ล้างง่าย สะอาด ไบต์
น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดกึ่งสำเร็จรูปมีไบโทรสั่งไปใช้ให้ไบที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้ามีไบต้องมีทุกบ้าน
มีไบต์ต้องมีทุกบ้าน
ชาวไร่